ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยโสนคร Channel ครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาติดตามนะครับการจัดงาน ประกวดโคนะครับอยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มื้อนี้เป็นช่วงของการจัดขบวน อัญเชิญรางวัลพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเทพนะครับ กสิมาจัดจุดจากจุด สวนลมบุรีหรือตลาด คนเดินนะครับตลาดเซาะกาครับพี่น้องครับวันนี้ผมกับสีได้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ ฝากทุกท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชัยโสนคร Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศการจัดงานประกวดโคนะครับ มาเบิ่งครับภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมริ้วขบวนนะครับอัญเชิญ ถ้วยรางวัลพระราชทานจาก สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพี่น้องครับ ว่าจังไดครับจันชาคอนครับ ได้ได้ได้พร้อมเขาสิออกจากโมงวันนี้เขาสิเคลื่อนขบวนออกจากแปดโมง เกินแล้วเด้ไกลแล้วเด้ <laughs> ก็รอกันต่อไปมันวะ
รอความพร้อม
อืม โอ้ โอ้บุญนะ มีคาบอยมาแล้วเด้พี่น้องโอ้ยมันบนเพิ่นยัง สภาพบรรยากาศก่อนของการเตรียมความพร้อมนะครับจัดริ้วขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับจาก ที่ไปย่างจากสวนลมบุรีหรือสวน อ่าตลาด คนเดินนะครับตลาดซอกกาวพี่น้องตอนนี้ผมกำลังเก็บภาพจากหอประชุมเทศบาลเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เก็บภาพลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรนะครับแต่ละสาขาเพิ่นก็มาเตรียมพร้อมในการที่สิ ย่างนะครับ นี่ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะพี่น้องมันว่า ตอนนี้ครับเวลา แปดโมงกว่าแล้วครับ ครับในของการ อ่าแห่ครับขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนี่ก็ โล่พระราชทานนี่ก็เป็น อัญเชิญเข้าไปในงานนะครับเป็นมื้อวันที่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มาเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอันปามปาม พ่อละบ่ เป็นอยู่ไส อันนี้เป็นริ้วริ้วธงนะครับธงชาติธง อ่าประจำสัญลักษณ์ประจำ ขบวนนะครับแล้วก็ธงวิทยาลัยเกษตรเฮานะครับ ไปเบิ่งน้องๆว่ามีไผเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าไปติดตามมาทั้งช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับเนาะ ตรงนี้เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งพุ่นก็สิเป็นการโล่นะครับทั้งรถ อัญเชิญโล่นะครับถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับ กถาผู้บริหารนะครับของวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับ ที่มานั่งนะครับ อัญเชิญโล่นะครับ อันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก วงโยธวาทิตของโรงเรียนบัวหลวงพิทยาคม